พุ่งมานั่นแหละ อุ้ยอุ้ย พุ่ง หลุมสุดท้ายครับตรงเนี้ยหลุมลึก อู้ มา ตรงนี้แหละ โอ้ยแปะลงคลองดิ <laughs> ลอยมา นี่ครับ อ๋อแล้วไม่มีตรงไหนหลบหยอดก็ติดตายอย่างนี้ครับต้องริวแบบนี้เลยครับกระซวกเข้าไป ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามกานชาวนา พา Seed x.1 แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับวันนี้5 ไร่ นี่ครับ นาลุงเตี้ยนะครับ บนหวัง เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะครับ หอมพวง
ข้าวเขียวปีแล้วดูสิ ด่างที่ชอบนะ
นี่ครับ
เนี่ยคอยแม่นะเอาแล้ว
เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ย
กับแมวเนอะ
สู้เบอร์20ไม่ได้ครับ
ก็เนี่ยเบอร์20เนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ใช่
จัดมินอะ
ไม่ใช่เบอร์20ครับเชื่อผมเลย
จัดมินก็เบอร์20เหมือนกันว่าลายลากไล่
ไม่เหมือน ลักษณะไม่เหมือนเชื่อดิไม่
ทางปลายนะสวยค่ะ
ครับลงเกี่ยวนะครับเจ้าของบอกว่า ซื้อเบอร์20มาแต่ไม่ใช่นะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไร มันมีเบอร์5กับเบอร์8นะครับ แต่เป็นข้าวหอมพวงพวกจัดมินเหมือนกัน เนี่ย ร้านเขาปลูกเขาอย่างเงี้ยบางทีก็ผิดเมื่อวานผมไปเกี่ยวมาก็ผิด ถ้าจะทำพันธุ์พวกนี้เราต้องเอาพันธุ์เขาปลูกที่เขาชัวร์ๆพวก อย่าใช้พันธุ์ข้าวพวกอะไรเงี้ยกล้าแก่งอะไรเงี้ย แน่นอนหน่อย จะซื้อสเปเหระอะไรเขาจะอย่างนี้แหละ ผิดอะ เราพูดกันตรงๆเลยผลผลิตไอ้พวกอันเนี้ยสู้เบอร์20ไม่ได้ เนี่ย เม็ดไม่ค่อยยัด ถ้าดีต่อดีอ่ะเบอร์20ดีกว่าเยอะอ่ะ6 ล้อเรารถติดไปแล้ว ทางไม่ดีครับทางแย่ ดูแล้วจะออกไปได้แค่3 อุ้มเองนะครับ ว้าวทางแย่จัดเลยดูดิ ตรงนี้ยังดียังแข็งแต่ตรงช่วงนั้นน่ะที่6 ล้อติดหลุมเยอะ เหมือนลักษณะต้องริ้วอย่างเดียวห้ามหยอดอ่ะหยอดจะอยู่เลย เกิดต้องสะบัด สะโบกกันหน่อยเนี่ย ตอนรถเกี่ยวเดินเข้ามาเลยครับ เนี่ยดูดิ บางหลุมก็ลึก เนี่ยมาดูตรงนี้เนี่ย
มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ ขยับได้ขยับก็ไม่ขยับ
โอ้โหกระโปงค้ำพื้นเลยเนี่ย ลึกอะ
เอาออกแค่ประมาณ6 เกียนจะได้แล้วเนี่ย
โอ้โหถึงว่าเลย ไปครับเดี๋ยวเอา10 ล้อไปดึง แล้วขาออกเดี๋ยวต้องเอา10 ล้ออยู่หน้าครับเผื่อติด ได้ดึงได้ โอ้ยทาง สุดยอด นี่ขนาดฝนตกไปหลายวันแล้วเนี่ยเว้น มา 2-3 วันแล้วนะ ยังเละอ่ะ โอ้โห10 ล้อยังโง่มีด เราต้องดึงให้เขาหลุดจากตรงนี้เลยเนี่ย นี่ครับ โอ้โห โอ้ โอ้ยล้อฟรีอันนี้เขายังไม่ได้ช่วยเรานะ เราลองยกตรงๆดู จ่าบอลเต็มอุ้มรอแล้วเดี๋ยว ฮะ รอเลยใส่เกียร์หนึ่งเลย โอ้ค่อยๆไปไม่เดครับไม่ลื่นครับ บอกรอลมแป๊บว่างั้น เดี๋ยวมาเหอะ ฉันจุงเป็นงัวเนี่ยวันเนี้ย <laughs> อ้าวหลุดไปแล้วสลิงหลุด ผมให้เขาค่อยๆเลียล้อให้ตรง10 ล้อได้ดึงสลิงตึงตลอด หลุดอีกแล้วมั้งอ่ะ หลุดไปอีกแล้วหลุดไปแล้ว หลุด รูเนี่ยลึกดูเลยครับคางชนเลย ไปเถอะดึงรถก่อนเดี๋ยวขาออกมันแน่ ได้แล้วนะครับอุ้มหนึ่ง แต่อันนี้ลกหญ้าไว้หน่อยครับเนี่ย แต่อุ้มที่3เต็มปะหรือโผล่
จะได้มักมันได้มักนิด
ประมาณ5 เกียนได้ไหมเนี่ยเข้าไปอ่ะ
ใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ๆ5 เกียน เดี๋ยวเทรลเลอร์ออกหน้า เดี๋ยวติดอีก ติดเที่ยงไหมเนี่ยนั่นกี่โมงแล้วเนี่ย
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งโอ้พอดีอ่ะกำลังติดเลย แต่กว่าจะออกไปก็บ่ายแล้วมั้ง
เดี๋ยวออก
เดี๋ยวให้เทรลเลอร์ออกหน้าก่อน แหลกหมดอะทางวันนี้บอกกันเลย นี่ครับเนี่ยวัวแถวนี้นี่แหละเนี่ย มีอยู่ช่วงที่ลึกกระโปะ เฟืองท้ายค้ำเลยอ่ะ โอ้ ย เนี่ยตรงนี้เนี่ยหลุมนี้เนี่ยกระโปะถู เดี๋ยวเราไปจอดห่างๆให้นั้นโอ้ยเดี๋ยวรอ โอ้โหเนี่ยตรงนี้อีกอย่างเนี่ย มาเลย อะไรครับ ประมาณ5 เกวียน หยอดไม่ได้ครับไม่มีเกียร์กลาง พุ่ง พุ่ง อุ้ยตุปะตุเป๋ พุ่งมานั่นแหละ อุ้ย พุ่ง หลุมสุดท้ายครับตรงนี้หลุมลึก อู้ มา ตรงนี้แหละ โอ้ยแปะลงคลองดิ แทบหักครึ่ง ไป เป็นไง
โอ้หัวแทบโขก
หัวทับโขกต่อไปครับก็ผ่านไปได้ ขนาดประมาณ5 เกียนนะครับถ้า6 เกียนจะแย่กว่านี้ดูแล้วจะเอามาได้ประมาณนี้ก็ยังเหลืออีก6-7 ไร่นะครับ แปลงที่เกี่ยวไปนะ9 ไร่นะครับได้ประมาณ5 เกียนข้าวไม่ดี ลกหญ้าครับแต่แปลงที่ลงกำลังลงเกี่ยวเนี่ยดูดีหน่อย ไปครับคอยเนี่ยคอยดูคอยแลแบ่งหน้าที่กันทำงานมันก็จะไวผลเกี่ยวก็เกี่ยวไป ไม่ใช่ว่าเป็นรถเราแล้วเราจะมาคอยอะไรอย่างนี้นะคือผมทำงานอ่ะผมอยากให้งานอ่ะมันไม่ติดไม่ขัดอ่ะมันราบรื่นอ่ะผมก็จะวางงานผมไว้ผมจะมองเกมไว้เลยว่าผมจะต้องทำยังไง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 รถคนอื่นก็เหมือนกันติดก็ต้องดึง ให้เขาต้องดูแลเขาแบบนี้แหละเพราะว่าหนึ่งเขาไม่ทำอย่างนี้เขามาติดขวางทางอยู่ทำไงผมก็ออกไม่ได้อีกอ่ะบางทีผมจะไปงานอื่นผมไปไม่ได้อีกอ่ะ อย่างเงี้ยเราเลยต้องคอยดูแลเขา เพื่อเจ้าของนาออกไปซื้อข้าว โอ้ย โอ้ย
เลี้ยงลูกนกก่อนลูกนก
ผมไปเลี้ยงลูกนก
เออลูกนกมี5 ตัวลูกนกกว่าออกไป
โอ้ไปเถอะ <laughs> ไปเลี้ยงลูกนก เขาเลี้ยงนกกวัก เอาหนุนน้าเขาออกมาอีกคนเอาเดี๋ยวจอดก่อน นี่ครับดูรอยหลุมเรือนันฟัดโยกเลยตรงนี้ที่กระโปะถูไปปะ ตรงกลาง <laughs> รอยมา นี่ครับ อ๋อแล้วไม่มีตรงไหนหลบหยอดก็ติดตายอย่างนี้ครับต้องริวแบบนี้เลยครับกระซวกเข้าไป รถใช้งานไม่ต้องกลัวพัง เขามีอายุการใช้งานของเขาพังก็ซ่อม จะมามัวถนอมแบบค่อยๆย่องค่อยๆย่องติดตายเลยดึงตายเลยนะเนี่ยต้องอย่างนี้แหละครับ รถใช้งาน ก็นู่นครับ สองรอบโผล่เลยครับ นายาว เดี๋ยวต้องจอดรอครับนั่นน่าจะติดเที่ยงเพราะว่าเที่ยงครึ่งเอง เดี๋ยวรอฟังราคาด้วยครับได้ราคาเท่าไหร่ เต็มแล้วครับ ทุ่มนึง จอดรอก่อนครับ แต่วันนี้แดดโคตรร้อนเลยนะเนี่ย
ร้อน
ร้อนแสบนะแดดแรง
โอ้ว่านฉันมันก็ไต่เราอะ
<laughs> ตายเราเลยเย่
ไต่รถไฟอะ วันนั้นรถไฟขึ้นตลาดนั้นนะ
โอ้โหที่ดินติดบางโคนเลย
มากกว่าตีนะ แม่ มึงเกี่ยวเองไงเล่า
ตลกนะ
โอ้มึงก็คุยชิบหายเสียงแห้งเลยเนี่ย เออ
ใจ
ใช่ เออสวน ได้เหลือ6 ไร่ เออ
มาแล้ว
นั่นร้อน
ได้ราคาป่ะเราจะเตี้ยราคาเท่าไหร่อะ
รู้มันนะ
จะแรกตีให้7,180ตัดราคาไป200
ทำไมอะ
ก็ตัวอย่างเขียวปีเลยอ่ะ
อ้าวแล้วคนเก็บตัวอย่างไปเก็บเขียวมาอีก
เหลือเท่าไหร่เหลือไม่ถึง7,000
เหลือ7,000ถ้วน
โอ้โห ตียับเลยเนี่ย โอ้5 เกณฑ์62หนักดี โอ้ แต่มันก็100 กว่าวันไม่ใช่เนี่ย
ร้อยกว่า
ให้ดูเฉยๆให้ดู
มัน
หนัก
นั่น
ไม่ต้องเก็บ
เหมือนกันนะข้าวมันเนี่ย
ไอ้นั่นไงมันเอาซ่อมสีเขียวน่ะ
เหรอ
ไม่เขียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทรศัพท์กูมาห่างบ้าน
ไม่ใช่ไรเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันพิมพ์มานั่นนี่
ทำไม
ไม่
มันตัดไป200 ได้บอก
มีไอ้
เน็ต
ไม่มีเน็ตเลย
อ้าว
เอาก็เล่นเน็ตบ้านน่ะ
ต้องมี Wi-Fi
ไม่มียักษ์กูขี้เกียจเสียตังค์อ่ะ ไม่มีเลยเนี่ย
ก็เล่น
เมื่อกี้เนี่ย
เราก็บอกเหลืออีก10 ไร่เขาจะไม่ให้เราไปต่อ ว่าจะลืม เทเสร็จแล้ว
ร้อยพวกนี่ทางยกก้อนเลย
ใครไปช่วยเปล่าเนี่ย
ตะลือไง
<laughs>
ถามมีอีกเปล่างานอะ
เออ ฮะ เอาให้ไปช่วย ให้ไปช่วยป่ะเนี่ย อ้าว ให้ไปช่วยไหม
รอบเดียวก็ไป
บอกมือไงเรา งั้นไม่ไปนะงั้นอ่ะ <laughs> ไปเกี่ยวกี่ไร่น่ะ ไปเกี่ยวกี่ไร่น่ะ ของใคร
ข้าว เม็ดแตกครับ ออกดอกเหลืองๆอ่ะ ฟุ้งเลย เสร็จนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ กระทงที่เกี่ยวอยู่ที่6 ไร่นะครับฝั่งนี้ แถวยาวครับวิ่งเดียว แล้ว6 ล้อเราใส่ไปแล้วนะครับอุ้มหนึ่ง ฝุ่นเหลืองไม่แตกกันเลยดูดินะหายใจไม่ออกกันนะ เหลืองอีเลยตาเตี้ย โอ้โห ครับจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราขับเทรลเลอร์ไปรอหน้า6 ล้อเหมือนเดิม นั่น ถ้าไม่นั่นก็ให้มันเดิน ไปเทข้างนอกก็ได้ถ้ามันหมดอุ้ม หรือจะใส่ ก็ไปครับเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ เที่ยวนี้ออกมาน่าจะประมาณ4 เกียน 50เที่ยวแรกออกมา5 เกียน67มั้ง ถ้าจำไม่ผิดถนนเริ่มแห้งแล้วเริ่มหนึบแล้วอย่างเงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่ละเพราะเราเหยียบไปเหยียบมายีจนเหนียวละ เมื่อเช้ายังเละหน้าอยู่เนี่ยยีไปยีมาโดนแดดมั่งอะไรมั่งเริ่มมีความหนึบก็น่าจะไม่ติดแล้วน่าจะแบบ ไม่ต้องพุ่งแรงมากเหมือนเที่ยวแรกละ โอ้ลงตรงนี้ครับ ขนาดเรายังฟรีนิดๆเลยค่อยๆอ่ะ ไป เดี๋ยวรอดูนั่นโอ้ยหนุ่มนี้สะบัดรุนแรงมาก ดูเจ้าของนาขี่มอเตอร์ไซค์ออกมายังทุลักทุเลครับ เดี๋ยวรอตาเตี้ยออกมา อือ อือ คืนเดี๋ยวแก โอ้หมอแล้ว ทางอย่างดีเลย
ฮะ
ทางอย่างดีเลย ได้ไปเลย นะครับ นี่เบากว่าเริ่มเลยครับ โอ้โห โอเค เรียบร้อย ปิดจ็อบครับเดี๋ยวดูสรุปนะครับใบบินที่เขียนมาสูตรเป๋เป๋ลงคลองไปอีกเจ๊งเลยนะ